มาอีกแล้วนะครับกับพัสดุกล่องใหม่นะครับ กล่องนี้แบนๆลาบๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอะไรกันนะครับ ลุยเลย ว้าวแล้วมั้งครับ นี่ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าครับโอ้โห โอ้โห เล่มใหญ่ครับ เล่มละ 7 บาท เล่มใหญ่มาก โอ้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้จับการ์ตูนเล่มใหญ่นะครับ เล่มละ 7 บาทในตำนานเลยนะครับ ก็เลยนะครับ 1 2 3โอ้โห 4 5 6 6 เล่มด้วยกันนะครับ เล่มใหญ่มากๆเลยนะครับ